ขอสอบถามความคิดเห็นจากกรุ๊ปพอดีว่ามีวีซ่าเชงเก้นอยู่แล้วค่ะ แต่จะหมดช่วงก่อนวันคริสต์มาสทีเนี้ยมี plan ว่าจะไปเที่ยวยุโรปในช่วงนั้น จะทำเรื่องขอเชงเก้นช่วงกลับไปพักร้อนที่ไทย ช่วงเดือนพฤศจิกายน เราทำงานที่ต่างประเทศ โอ้ดีเยี่ยมเลยครับ เพื่อจะไปทริปช่วงคริสต์มาสแล้วในขณะที่ขอเชงเก้นอันใหม่วีซ่าอันเก่าก็ยังไม่หมดอายุ มีโอกาสหรือมีความเป็นไปได้ไหม ว่าเขาจะออกให้ได้หรือเปล่า เคยขอมาแล้ว 5 รอบนานสุดได้ 1 ปี น้อมรับทุกคำแนะนำค่ะ สิ่งนี้ที่คุณคิดที่คุณทำนั้นถูกต้องแล้ว เราสามารถขอวีซ่าเชงเก้นได้ ถึงแม้ว่าวีซ่าเราจะยังไม่หมดก็แล้วแต่ สมมุติว่าวีซ่าผมหมดวันที่ 31 ธันวาคม แต่ผมมีแผนเที่ยววันที่ 1 มกราคม ผมก็ต้องขอวีซ่าล่วงหน้าแล้ว ผมเผื่อเวลาไว้อย่างน้อย 15 วันนี่แหละแย่สุดนะก็ถ้าเกิดเราเดินทางวันที่ 1 เขาก็อาจจะออกวีซ่าให้เราเลย 1 มกราถึงวันที่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วแต่สถานทูตเขาพิจารณานะแต่ท่านทำถูกต้องแล้วครับที่